จากปัญหาภาวะโลกร้อนอันเนื่องมาจากการจัดการขยะที่เป็นปัญหา ผู้จัดทำจึงเล็งเห็นว่า หากเราสามารถที่จะลดการเกิดขยะได้ ก็จะเป็นการช่วยลดโลกร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันปัญหาการใช้พลาสติกห่อหุ้มผลิตภัณฑ์เพื่อกันกระแทก มีปริมาณมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสของโควิด สิบเก้า นี้ ผู้จัดทำจึงอยากที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ในเรื่องของการนำวัสดุธรรมชาติ มาใช้กันกระแทกผลิตภัณฑ์แทนการใช้พลาสติก วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเป็นวัสดุในการป้องกันการกระแทกผลิตผลทางการเกษตร สอง เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของวัสดุกันกระแทกที่เหมาะสมในการใช้งาน สมมติฐานในการศึกษา ผักตบชวา ก้านกล้วย และกาบมะพร้าว ที่นำมาประดิษฐ์สามารถนำมาทำบรรจุภัณฑ์กันกระแทกได้ มีคุณภาพการใช้งานที่ดี และบรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติต่างๆ สามารถกันกระแทกและรับน้ำหนักสินค้าต่างๆ ได้ ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้นคือ วัสดุธรรมชาติทั้งสามชนิด ผักตบชวา ก้านกล้วย และกาบมะพร้าว ตัวแปรตาม ความสามารถในการกันกระแทก ตัวแปรควบคุม ปริมาณของบรรจุภัณฑ์ น้ำหนัก และขนาดของผลิตผล ขอบเขตของการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง ศึกษากระบวนการและวิธีการทำวัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติ สอง ศึกษาคุณภาพการใช้งานของบรรจุภัณฑ์กันกระแทกจากวัสดุทั้งสามชนิด สาม ศึกษาวัสดุ อุปกรณ์ที่ใช้ นิยามศัพท์เฉพาะ ขยะ หมายถึง สิ่งของเหลือทิ้งจากกระบวนการผลิต การอุปโภค บริโภค ซึ่งเสื่อมสภาพจนใช้งานไม่ได้ หรือไม่ต้องการใช้แล้ว พลาสติก หมายถึง การสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ สังเคราะห์มาจากเซลลูโลส ซึ่งมีอยู่ในธรรมชาติ เช่น น้ำมันดิบ ยางไม้ เซลลูโลสประกอบด้วยธาตุคาร์บอน ออกซิเจน ไฮโดรเจน ไนโตรเจน และคลอรีน นำมาสังเคราะห์โดยกระบวนการพอลิเมอไรเซชัน ผู้ผลิต หมายถึง ผู้สร้าง ผู้ประกอบการ อุปโภค บริโภค หมายถึง การใช้สอยสิ่งต่างๆ ให้เกิดประโยชน์ หรือการกิน อันเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมโดยรวม โดยสิ่งที่ถูกใช้สอยนั้น จะมีการเสื่อมสภาพ ร่อยหรอ หรือหมดไปได้ เมื่อต้องการใช้อีก จะต้องหาสิ่งใหม่มาทดแทนเพิ่มเติม หรือสิ่งนั้นอาจไม่หมดไป ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง สามารถประหยัดทรัพยากร ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ผลิต สอง ได้วัสดุกันกระแทกของไข่ไก่ ไข่เป็ด และผลไม้ขนาดเล็ก สาม ได้วัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพและเหมาะแก่การใช้งาน เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ในการจัดทำโครงงานเรื่อง วัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติ ผู้จัดทำได้ศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ วัสดุกันกระแทก คือ วัสดุที่ถูกนำมาใช้เพื่อปกป้องสินค้าจากความเสียหายจากการกระแทก จากความหมายนี้ ผู้จัดทำจึงเห็นว่าคุณสมบัติของผักตบชวา ก้านกล้วย และกาบมะพร้าว สามารถที่จะกันกระแทกได้เช่นกัน อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งสามารถสรุปออกมาได้เป็นข้อๆดังนี้ หนึ่ง สามารถรักษาคุณภาพของสินค้าได้ สอง เพิ่มความสะดวกให้กับการขนส่งได้ สาม ส่งเสริมทางด้านการตลาด วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ผักตบชวา สอง ก้านกล้วย สาม มะพร้าว สี่ มีด ห้า กรรไกร หก เขียง เจ็ด มีดโต้ แปด เครื่องชั่ง ขั้นตอนการทำและวิธีดำเนินงาน ตอนที่ หนึ่ง วิธีการทำวัสดุกันกระแทก หนึ่ง หาวัสดุธรรมชาติที่ต้องการศึกษา คือผักตบชวา ก้านกล้วย และมะพร้าว สอง นำวัสดุธรรมชาติทั้งสามชนิด คือ ผักตบชวา ก้านกล้วย และมะพร้าว มาทำความสะอาด สาม นำผักตบชวามาตัดเป็นแว่นยาว หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ก้านกล้วยใช้มีดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และกาบมะพร้าวตัดให้ได้ขนาดเท่าลูกเต๋า สี่ นำผักตบชวา ก้านกล้วย และกาบมะพร้าวมาตากจนแห้งสนิท ตอนที่สอง เปรียบเทียบประสิทธิภาพการใช้งานของวัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติ เปรียบเทียบประสิทธิภาพการใช้งานของวัสดุกันกระแทกทั้งสามชนิด คือผักตบชวา ก้านกล้วย และกาบมะพร้าว ดังตารางต่อไปนี้ หนึ่ง นำผลไม้หรือผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหนักไม่เกิน ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัม ศูนย์จุดหก กิโลกรัม ใส่ในกล่องที่มีผักตบชวาตากแห้ง เพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการรับน้ำหนัก สอง นำผลไม้หรือผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหนักไม่เกิน ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัม ศูนย์จุดหก กิโลกรัม ใส่ในกล่องที่มีก้านกล้วยตากแห้ง เพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการรับน้ำหนัก สาม นำผลไม้หรือผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหนักไม่เกิน ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัม ศูนย์จุดหก กิโลกรัม ใส่ในกล่องที่มีกาบมะพร้าวหั่นเต๋า เพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการรับน้ำหนัก ตอนที่สาม เปรียบเทียบการย่อยสลายของวัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติ เปรียบเทียบการย่อยสลายของวัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติทั้งสามชนิด คือผักตบชวา ก้านกล้วย และกาบมะพร้าว ดังตารางต่อไปนี้ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ผลการทดสอบประสิทธิภาพของวัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติ เปรียบเทียบประสิทธิภาพการใช้งานวัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติทั้งสามชนิด คือ ผักตบชวา ก้านกล้วย และกาบมะพร้าว ในการศึกษาจะทดสอบโดยนำไข่ไก่หรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ที่มีน้ำหนักไม่เกิน ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัม และ ศูนย์จุดหก กิโลกรัม ใส่ในวัสดุกันกระแทกเพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการรับน้ำหนักดังตารางต่อไปนี้ สอง ผลการทดสอบการย่อยสลายของวัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติ เปรียบเทียบประสิทธิภาพการใช้งานวัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติทั้งสามชนิด คือ ผักตบชวา ก้านกล้วย และกาบมะพร้าว โดยในการศึกษาจะเปรียบเทียบการย่อยสลายในดิน โดยทำการฝังวัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติทั้งสามชนิดพร้อมกัน ใช้เวลาทดลอง เจ็ด วัน จากนั้นขุดหลุมดูเพื่อดูการย่อยสลายของวัสดุกันกระแทกทั้งสามชนิด ได้ผลดังตารางต่อไปนี้ ผลการทดลอง หนึ่ง สรุปและอภิปรายผลการทดลอง จากการศึกษาค้นคว้าเรื่องการประดิษฐ์วัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติทั้ง สาม ชนิด คือ ผักตบชวา กาบมะพร้าว และก้านกล้วย เป็นโครงงานที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อทดสอบการกันกระแทก การรับน้ำหนักผลผลิตทางการเกษตร การย่อยสลาย ผลการทดลองสรุปได้ว่า เมื่อทดสอบประสิทธิภาพในการรับน้ำหนักของส้ม น้ำหนักขนาด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ และ ศูนย์จุดหก กิโลกรัม พบว่า หนึ่ง ชนิดที่ หนึ่ง ผักตบชวา รับขนาดน้ำหนัก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ และ ศูนย์จุดหก กิโลกรัมได้ดี ผลผลิตทางการเกษตรไม่ได้รับความเสียหาย สอง ชนิดที่ สอง ก้านกล้วย รับขนาดน้ำหนัก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก กิโลกรัมได้ค่อนข้างดี ผลผลิตทางการเกษตรไม่ได้รับความเสียหาย สาม ชนิดที่ สาม กาบมะพร้าว รับขนาดน้ำหนัก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก กิโลกรัมได้ไม่ดี ผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหายเล็กน้อย การย่อยสลายของวัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติแต่ละชนิดพบว่า วัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติชนิดที่ สอง ย่อยสลายได้ดีกว่าวัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติชนิดที่ หนึ่ง และชนิดที่ สาม สอง ข้อเสนอแนะ หนึ่ง เพิ่มขนาดน้ำหนักของผลผลิตทางการเกษตรมากขึ้น สอง ควรศึกษาหาวิธีการทำที่หลากหลายในการทำการทดลอง สาม ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับพืชจากธรรมชาติที่สามารถนำมาใช้ได้
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memory?